อร่อย กินแล้วฉันจะสวยเหมือนแม่ชม โอ้โหส้มมากๆเลยค่ะ สดชื่นมาก ฮัลโหลทุกคนวันนี้พี่เชาจะพาทุกคนไปชิมน้ำที่แบบตอบโจทย์ช่วงชีวิตช่วงนี้มากในช่วงอากาศร้อน และมีโปรเด็ดด้วยค่ะ ตามไปดูกันได้เลย นี่วันนี้เรามากิน Nose Tea ที่มี tea เสิร์ฟมาให้ถึงมือเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะว่ารสไหนจะถูกใจที่สุด
Free Friday กับ Nose Tea ไทยที Signature ชาไทยธรรมดาที่ทำให้ไม่เหมือนใคร คัดสรรชาไทยคุณภาพหอม เข้มข้นกลมกล่อม เพิ่มเอกลักษณ์ด้วยครีมชีสนุ่มละมุนหวานเค็มกำลังดี
อืม หอมชีสมาก ๆ เลยค่ะ และเมนูนี้เหมาะกับช่วงหน้าร้อนสุด ๆ ค่ะ กับ Mandarin Orange Green Tea ค่ะ
ชาส้มแมนดารินท็อปปิ้งครีมชีสจะมีรสชาติที่สดชื่น เปรี้ยวหวานลงตัว ตัดกับความเค็มมันของชีสที่นุ่มละมุน
สดชื่นมาก
และที่ขาดไม่ได้กับเมนูสุดท้ายคือ Nose Tea Signature ชานมปั่นที่มีรสชาติละมุน on top ข้างบนด้วยครีมชีสแบบ original ตามด้วยไข่มุกนุ่มๆที่อยู่ด้านล่าง Nose Tea Signature ต้องเขย่าให้เข้ากันและดูด รสชาติของแต่ละชั้นจะผสมเข้ากันแบบสุดๆ
อร่อย
Friday Free Day กับ โอ Juice เมนูใหม่ Cherry Smoothie ที่เป็นเมนู collab กับชมพู่อารยา ทั้งรสชาติและส่วนผสมบอกเลยว่าทำถึงที่สุด ทั้งใช้เชอร์รี่นำเข้าจากออสเตรเลีย และยังมีไซส์ใหม่ที่เป็นไซส์ อัลบี้ ใครกลัวกินแก้วใหญ่ไม่หมด เราแนะนำไซส์นี้เลยค่ะกำลังดี
กินแล้วฉันจะสวยเหมือนแม่ชม
Ocean and Earth สมูทตี้สีฟ้าเขียว รวมสุดยอดวัตถุดิบจากท้องทะเล ไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ยังเป็นความรู้สึกที่ได้สัมผัสผสานความหอม มันสดชื่น กับเนื้อสัมผัสอะโวคาโดหั่นเต๋านุ่มๆ ที่เต็มไปด้วยประโยชน์ อิ่มอร่อยแบบ healthy ในทุกๆคำ
เฮ้ยสดชื่น
โอ้จุยส์คลาสสิก อร่อยได้ประโยชน์ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ซอเบต์หวานน้อย อร่อยนาน Friday Free Day กับไนสือร้านชาผลไม้ชื่อดังจากเมืองจีน จุดเด่นของร้านคือใช้ผลไม้สดๆ มาใส่ในชา ชาองุ่นชีสที่คัดสรรองุ่นพันธุ์แท้พันธุ์ดี มาผสมกับครีมชีสที่แสนจะอร่อย
ส่วนอันนี้แบบจะมีเนื้อองุ่นอยู่ข้างในกรุบๆอร่อยดีค่ะ
Orange Jasmine Tea ที่อัดแน่นมาด้วยวิตามินซีผสมผสานความสดชื่นของส้ม เข้ากับความหอมของชามะลิได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังอัดผลส้มแน่นๆเข้ามาในแก้วอีกด้วยค่ะ
ค่ะ หืมหอมส้มมาก ๆ เลยค่ะ เขามี jasmine tea เข้าไปด้วยนะ คือกลิ่นส้มแล้วก็กลิ่น jasmine tea รวมกัน อร่อยมากค่ะ
และทุกร้านเขามีโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ทุกวันศุกร์ เงื่อนไขคือต้องเป็นสมาชิก M Card และช็อปอะไรก็ได้ในห้าง หรือ Gourmet Market ไม่มีขั้นต่ำ บวกใช้ หนึ่ง M Point ไปแลกรับที่จุด Inspector พร้อมแสดงใบเสร็จที่ช็อปด้วยนะคะ ส่วนแบรนด์และสาขาที่ร่วมรายการ สามารถดูได้ตาม list ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
อย่าลืมติดตามชมร้านเด็ดร้านดัง M Eatery X Eat and Shout ได้ที่ M Card Application นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย